บีมีเพื่อนเต็มเลย เอมีแค่นี้แหละ เศร้าเก่งออนไลน์อยู่บ้าน ใครบอกห้องศิลป์ภาษาสบาย ไม่ไม่ต้องจำศัพท์ <laughs> ดูสิ ใครบอก ใครบอกว่าไม่ต้องจำอะไรเนี่ย ต้องจำศัพท์ ใครบอก ออย ออยใช้ยาสีฟันอะไรครับ
คอเกต
<laughs>
คอเกตไหมล่ะ
มีสมุนไพรเปล่า
เออมีกัญชาเออกัญชาผสม หัวเราะทั้งวันเลย
เคลิ้มเลยใช่ไหม
เออ
<laughs> ยิ้มเลย โอ้ยโยโกไซมาเซนเซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ถ่ายแล้วเพื่ออะไร
อ๋ออยากถ่ายมากไม่มีคลิปลงก็เนี่ย
โอ้ก่อนจอดังนี่หว่า
เออเนี่ยจอร์จดังแล้วเนี่ย
ไม่มี
ห้องวิชาการเปล่า
วิชาการเหรอห้องวิชาการได้ไง
ไม่เพื่อนมันไปห้องวิชาการเหรอ
ห้องวิชาการได้ไงก่อน เฮ้ยในนี่ไง
ไม่รู้ใช่ไหมน้องเหมียว
ทั้งหมด ไม่อยู่ห้องเอ
เอ๊ะน้องเหมียว ทำไมเรามีกันแค่สองคนนะ เรายังมีแค่สองคนนะเนี่ยไม่มีใครเลยเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ <laughs> เย็น <laughs> เย็นเฮ้ยประธานบริษัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เฮ้ยทำร้ายร่างกายเพื่อนอะ
ไอ้เหี้ยที่จริงแล้วกู
กู
กูเป็นลูกมาทำ
<laughs> ลูกประธานบริษัทมาเองครับ
เพื่อนผู้หญิงเรายังไม่มาสักคนเหรอ
ไอคนผูกโบสีฟ้า
เอ้า มึงหันหลังอยู่เหรอ ที่นี่ว่าถูกระเบียบนี้ นานๆผูกโบสีฟ้าคือกัน
เอาไม่เล่นมุกเลย เล่น ไอคนผูกโบสีฟ้า
ที่จริงฉันคือแบบอะไรของ
เห็นว่าเซนเซซ่อนไว้ เล่นเกมนี้อีกแล้ว ต้นต้นปีเราก็เล่นเกมนี้ตอนมสามก็เล่นเกมนี้
กูเล่นตั้งแต่มสอง
ไม่เบื่อ
มึงว่ามึงเป็นถ่ายเนาะแล้วมึงคิดดูมันถ่ายตอนที่กูไม่แต่งหน้าแล้วคือมันก็เอาหน้ากูสดๆเอาไปลง ไม่ ไม่ใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์ให้กูด้วย
ไม่จำเป็นนะ
ยี่สิบสองเนาะ ขึ้นลงนิดนึงเดี๋ยวยี่สิบสามยี่สิบสี่ส่ง เลทหักวันละห้าคะแนน เพราะถือว่าครูบอกล่วงหน้าเพราะนี่คือสอบกลางภาคไม่ใช่ทำแบบฝึกหัดเล่นๆเออส่งไม่เกินยี่สิบสอง ธันวา หกสี่ เกินกำหนด หัก วันละห้าคะแนน เอาสิ แค่ทำมันก็ได้แล้วแหมเอาแม่ อ่ะทีนี้ รูปแบบ
จองจองเอ่อ พื้นที่เอาไว้ให้กับตัวเลขพวกนี้นะครับ ตรงเปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ F ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยมากำหนดทีหลังกำหนดตัวเลขทีหลังนะครับ ก็คือกำหนดตรงนี้นะครับ ก็คือใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับ เพื่อ
ทั้งหมดทำความเคารพ
กำหนด
อีกครั้งหนึ่งนะเจอกัน ดูหน้าแล้วมันจะเคยโดนด่ามาแล้วตั้งแต่สมัยมหนึ่งในพวกนี้
เป่าคุย
จำหน้าได้หมดเลย
เป่ารีคอร์เดอร์
ครั้งแรกเลยนะเคยเห็นมหนึ่งมาหมดแล้ว นี่ใช่เลย จำหน้าได้พวกนี้นะ เคยเรียนมาแล้วเคยอะไรนะอมขุยมาแล้วนะพวกนี้
จริงเปล่าเรียนคาบเดียวแล้วจะสอบแล้วเนี่ย
อ่าพวกเราเป็นกลุ่มไหนนะ
เอครับ
A มีเท่านี้ใช่ไหม ขาดมีขาดไหม
ค่ะมีค่ะ
กี่คน สองสี่
เยี่ยมมีเท่านี้
สิบสองเออพอดีครบ ร้องก็คืออ่าบางคู่อาจจะร้อง
ใครร้องเพราะ
ท่อนเขาเรียกว่าท่อนอะไรท่อนฮุกใช่ไหม ฮุกแล้วก็มาหาจบอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนมั่นใจว่าคำนี้แหละเพราะเนี่ย
ให้ฟุก
เราก็ร้องยาวเลยนะแล้วก็เปิดพูดก็ได้
ฟุกร้องเพลงเพราะ
กลุ่มที่เล่นกีตาร์ได้ก็เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องกลุ่มที่
ไง ให้เปอร์เล่นกีตาร์ฟุกร้องเพลง
ดนตรีเอาก็เปิด กลุ่มไหนที่ ดนตรีเขาทำมาใน YouTube
ชีวิต
ทะเลก็มีซีวิ
กินข้าวเสร็จไปไหนครับ
อะไรหลวงตู่ครับ
ไปไล่ลุงตู่ไปเออเออไปไล่ลุงตู่ได้ กินอะไรอ่ะ
เจเล่
เจเล่ มีฮ่องโก
เจเล่เดี๋ยว
กีฬาเตรียมออกสนามนะครับ
ไม่ร้อน
นี่เดี๋ยวพุกดอกเสื้อกันหนาว
ใส่ใส่วิ่งใส่
อะไรอะไร เดี๋ยวร้อนเขาไม่หวั่นไม่ไหวเขาก็จะเล่น เราผู้นั่ง หลบแดดอยู่หลังดังขยะ ปล่อยเพื่อนเล่นบาส ร้อนแต่ก็หนาว เราก็นั่งหลบแดดนะกับข้างหลังถังขยะ
One eternity later.
เวลาตอนเย็นก็กลับมาที่เดิม นั่งเปลือยเหงาเก่งไม่มา เก่งไม่มา เรานั่งเหงา
ได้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 
สงสัยกูอะ